ขอความกรุณาอย่าเชื่อทุกๆสิ่งที่คุณได้รับรู้ ผมจะไม่ปล่อยให้คนอื่นพูดในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงนะครับ
นักเตะจอดำจาดอนซานโช่บอลไม่เตะแต่ทุก เจ็ด วัน รับ สิบห้า ล้านบาท บอลไม่ได้เตะซ้อมก็ไม่ได้ซ้อม แต่เงินเข้าบัญชีประมาณ สิบห้า ล้านบาทต่อสัปดาห์ ซื้อมาก็แพงพอมาปับแฟนแมนยูประกาศลั่นลุ้นแชมป์เต็มตัว เพราะไอ้หำนี่มันเก่งจริงที่ดอร์ทมุนด์เล่นโคตรพลิ้วลีลาตระการตาเต็มคุณภาพทุกเม็ด มีคำอวยกันเกินจริงว่าซานโชคือผู้เล่นที่จะสยบทั้งโลกไว้แทบฝ่าเท้าปาจิโทพอได้เล่นจริงเล่นก็ไม่ออก ไม่มีงานออกแต่อย่างใด โดนอำเป็นตัวตลกส่งไปบำบัดจิตก็แล้ว ปิดโซเชียลก็แล้ว ส่งผู้เชี่ยวชาญมาดูแลก็แล้ว ทำอย่างไรก็ไม่ดีขึ้น จนแฟนแมนยูหน้าแห้งแกก ตอนกลับมาหลังฟื้นฟูช่วงแรกเทนฮากที่ดูแลเอาใจใส่ หาทางช่วยเหลือ เดินมาตบหัวลูบไหล่พร้อมรอยยิ้มที่เห็นซานโช comeback ไปไปมามาซ้อมสายหลายครั้ง เพิ่มเติมโดยความเรื่อยเจื่อยในการฝึกซ้อม สายข่าวรายงานว่าซานโชแอบงอนที่เทนฮากเอาใจแต่ศิษย์เก่า พอได้เล่นความอยากเล่นเลยมีก็เหมือนไม่มีส่งลงไปก็ไม่มีประโยชน์ วิ่งยักแย่ยักยัน ดอกดอกแดกแดก ไม่ได้เรื่อง หลังๆเทนฮากเลยไม่ส่งลงแม่งเลย พอนักข่าวถาม เทนฮากก็บอกซ้อมห่วยครับ เลยไม่อยากเอาลง ไอ้หำนี่สวนกลับทันทีว่า
ขอความกรุณาอย่าเชื่อทุกๆสิ่งที่คุณได้รับรู้ ผมจะไม่ปล่อยให้คนอื่นพูดในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงนะครับ
ท้าทายนายหัวอย่างแรง และซานโชยังบอกอีกว่า
ผมเป็นแพะรับบาปครับ
ก่อนที่จะมีการลบโพสต์ทิ้งไป เด็ดดอกไม้ทีหนึ่งสะเทือนถึงดวงดาวท้าทายกันแบบนี้ไม่ถูกต้องไม่เคารพกันนี่ว่า โดนดองเค็มไปเลยครับผม ล่าสุดเทนฮากไม่บังคับให้ฟื้นฟูแล้ว มึงจะเป็นไรก็เป็นไป แต่มึงห้ามมายุ่งวุ่นวายกับคนในทีมให้บรรยากาศมันเสีย ต่อแต่นี้ไปเบื้องหน้าห้ามลงฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของแมนยูไนเต็ด ห้ามใช้สิ่งอำนวยความสะดวกของสโมสรทุกประเภท และนั่นรวมถึงการห้ามใช้ห้องน้ำด้วย ห้ามกินข้าวในโรงอาหารที่ศูนย์ฝึกแคริงตันและถูกบังคับให้รับประทานอาหารร่วมกับนักเตะอะคาเดมี่ของสโมสรเท่านั้น และห้ามเข้าโอลด์แทรฟฟอร์ด ถ้าอยากซ้อมมึงไปซ้อมเดี่ยวเอาเอง ตอนนี้ซานโชเตรียมกบดานอีกแล้ว พอทะเลาะกับนายก็ว่าวุ่นเลยทีนี้ ปิดบัญชีอินสตาแกรมเรียบร้อย เป็นนักเตะที่พอมีปัญหาทีไรจอดำทุกที จิตใจเปราะบางเกิน เหมือนไม่เหมาะที่จะเป็นนักเตะอาชีพเท่าไหร่ เพราะคนที่มันมายืนตรงนี้ได้ ใจมันต้องถึงไม่ใช่นิดนิดหน่อยหน่อยก็สติแตก และสายข่าวระดับสูงรายงานว่ามาคัสแรดฟอร์ดและบรรดาเพื่อนร่วมทีมต่างแนะนำให้หมอบซะ ยอมขอโทษจะได้กลับมาเล่นต่อ ซานโชบอกว่า
ฮือ ไม่อ่าน
การเป็นนักเตะอาชีพแบบนี้จานว่าต้องทำตัวอยู่ในระดับสูงทุกๆวัน ไม่ใช่แค่บางวันหรือบางเกมหรือแล้วแต่วัน ของแท้ไม่มีเวลาให้ปรับตัวหรอก ถ้าเองแน่จริง